สวัสดีค่ะ พบกับมาดามณัชนะคะ ทางช่อง Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันค่ะ ประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาถึงชาวราศีมกรหรือราศีมังกรกันแล้วนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มกราถึง สิบสอง กุมภามาดูนะคะว่าชาวราศีมกรนะคะ ชีวิตโดยรวมหรือว่าการงานการเงินความรักสุขภาพจะเป็นอย่างไร มีอะไรที่จะต้องระมัดระวังกันบ้างนะคะ ชาวราศีมังกรหรือมกรในที่นี้เขาบอกว่าให้ระวังความเครียดของตัวเอง ให้ระวังความคิดของตัวเองที่บางทีย้ำคิดย้ำทำอยู่กับสิ่งที่บางทีมัน มองโลกในแง่ลบ หรือว่าเรื่องเครียดๆเรื่องอะไรที่มันแก้ไม่ตกเนี่ย คุณก็ยังเก็บมาวนเวียนคิดอยู่นะนะคะ ทำให้คุณน่ะเครียดมากเกินไปในที่นี้คุณอาจจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การงาน การเงินความรัก เดี๋ยวเราค่อยไป วนไปความรักก็จะวนไปถึงคู่ครองเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นมาดามขอออกตัวก่อนนะคะ ว่าอาจจะมีการกระแอมกระไอเกิดขึ้น เพราะมาดามเป็นลองโควิดอยู่นะคะ สามเดือนกว่าแล้ว มันยังไม่หายดีเลยนะคะ อ่ะ มาดูนะคะว่าการงานนะคะ การงานสำหรับชาวราศีมังกรก็ถือว่าดีนะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณ โดยเฉพาะว่า <coughs> ผู้ใหญ่จะส่งเสริมให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงนะคะ ทำให้คนมีทำให้มีคนรู้จักมากขึ้น ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านที่ต้องมีการมีชื่อเสียงให้คนรู้จัก ก็จะได้รับแรงผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าใครที่ทำงานประจำอยู่ เจ้านายผู้ใหญ่กำลังมองเห็นนะคะ อาจจะผลักดันคุณให้คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในที่นี้ก็บอกว่า ผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวช่วยผลักดันส่งเสริมนะคะ ผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะเป็นเจ้านายเราก็ได้ หรือถ้าเราทำงาน ส่วนตัวก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนในครอบครัวเรา เป็นคนคอยช่วยผลักดันเรา โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เอ็นเอียงมาทางผู้ใหญ่ที่จะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะ แต่ในที่นี้เขาก็ไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเลยทีเดียว แต่ ถ้าตามที่มาดามมองจะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะ ที่จะให้การช่วยเหลือสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ มาดูถึงเรื่องการเงินกันบ้าง การเงินเขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่งอะ่ะ กล้าได้กล้าเสียกับการที่จะลงทุนทำอะไรหรือลงมือทำอะไรแบบเสี่ยงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้มาจากการที่เรียกว่าความกล้าความสามารถของคุณนะคะสำหรับชาวราศีมังกรเนาะ ดังนั้นน่ะชาวราศีมังกรเองเนี่ย ถ้าเกิดว่า <coughs> กำลังคิดทำอะไรอยู่ในตอนนี้ กระตือรือร้น มุ่งเขาเรียกว่าอะไรนะเดินหน้าสุดตัวไปเลยช่วงนี้การเงินของคุณถือว่าได้มาจากความรู้ความสามารถความความกล้าความท้าทายที่คุณอยากจะลองทำนะคะจะได้จากตรงนั้นได้มาอย่างรวดเร็วด้วยแต่ระวังนะคะได้มาเร็วก็จ่ายไปเร็วด้วยมีเรื่องใช้จ่ายอย่างรวดเร็วได้ด้วยเช่นกันมาดูถึงเรื่องความรักอย่างที่เมื่อกี้บอกไว้ว่าจะมีเรื่องเครียดๆเกี่ยวกับคู่ครองมาดูเรื่องคนโสดกันก่อนนะคะ คนโสดเองถ้าเกิดว่า จะเจอคู่หรือจะมีคนเข้ามาไหมคนที่จะขออภัยนะคะ สัญญาณมันเตือนจังเดี๋ยวมาดามต้องขอปิดเสียงก่อนเพราะพอดีมีธุระอย่างอื่นเข้ามาเสียงแทรกเข้ามาขอโทษนะคะ เขาบอกว่าคนที่เอ่อมีคู่ยังไม่มีคู่คนโสดรักเก่าจะยูเทิร์นกลับมาแต่ว่ามันก็เป็นรักที่เรียกว่ามันเหมือนเลิกลาหย่าร้างหรือว่าเหินห่างกันไปนานแล้ว ถามว่ากลับมาแล้วจะรู้สึกเครียดไหมกลับมาก็จะยังมีเรื่องเครียดตามเดิมนะสำหรับคนที่โสดอยู่ตอนนี้ถ้าจะไปยูเทิร์นกับรักเก่าก็ยังมีปัญหาอยู่ดีปัญหาเก่าๆคาราคาซังอย่างเช่นปัญหากับพ่อแม่ของคู่ครองนะคะปัญหาเรื่องญาติผู้ใหญ่ของคู่ครองยังคงมีอยู่ยังไม่สามารถที่จะคลี่คลายตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นถ้ากลับหวนกลับไปใหม่คุณก็จะกลับไปทุกข์ใจใหม่ได้ด้วยคุณก็จะกลับไปเครียดใหม่ได้ด้วยมันเป็นการที่เรียกว่าตัดสินใจไม่ได้เลยไม่รู้จะเอายังไงดีไอ้คันที่ว่ามันก็ยังมีความอาลัยอาวรณ์ยังมีเยื่อใยอยู่เนาะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วว่าคุณจะยอมกลับไปทุกข์ใหม่ไหมหรือมีข้อตกลงกันได้ก็ลองตกลงกันดูนะคะแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้ มีความทุกข์ใจทั้งญาติผู้ใหญ่ฝ่ายแฟนนะคะแล้วก็มีความทุกข์ใจทั้งที่เรียกว่า กังวลวิตกกังวลว่าเหมือนแฟนเรากำลังแอบคุยกับคนรักเก่าอยู่ นะคะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแฟนเราอาจที่จะ มีคนรักเก่าติดต่อมาพูดคุยกันทำให้ตอนนี้มีความรู้สึกทุกข์ใจอยู่นะเพราะฉะนั้นชาวราศีมกรในช่วงเดือนนี้มีความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะไม่ว่าจะคนโสดหรือคนที่มีคู่ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างสุขภาพถ้าเป็นผู้หญิงให้ระวังทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ถ้าผู้ชายให้ระวังเรื่องต่อมลูกหมากแล้วก็ทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบไขมันไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยเวลากินเวลาอะไรต้องระมัดระวังนะคะ มาดูถึงเรื่องโชคลาภโชคลาภกันบ้างนะคะโชคลาภมีไหมโชคลาภ เขาเรียกว่า <coughs> โชคลาภอาจจะมาจากการงานมากกว่านะคะ โชคลาภมาจากการเสี่ยงโชคไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ แต่ถ้าโชคลาภมาจากการงานจะมีนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรอย่าไปหวังโชคลาภจากการเสี่ยงโชคมากเกินไปนะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ บางทีมันอาจจะเป็นการที่เรียกว่า มีคนแอบช่วยแอบให้ช่วยเหลือเราตรงนี้ หรือถ้าเกิดว่าใครบอกไม่ได้ฉันชอบเสี่ยงโชค มันก็อาจจะเป็นตัวเลขที่เราอะลืมไปแล้ว ไม่ได้นึกถึง เคยเล่นอยู่เป็นประจำแล้วตอนนี้เลิกเล่นละ ไม่เอาแล้วเลขนี้ขี้เกียจตาม มันจะหวนกลับมา อันนั้นมันจะหวนกลับมา อาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ จะมีโชคลาภกับการที่เรียกว่าเลขที่เราเคยเล่นแล้วเราลืมไปแล้ว แล้วมันดันกลับมาทำให้เราเสียดายนะคะ ทีนี้มาดูถึงว่า <coughs> ขออภัยนะคะ อีกนิดนึงสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ โชคลาภมาจากเลขคนตายก็ได้นะ ใครญาติพี่น้องหรือคนในบ้านหรือคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่ง เอ่อเพื่อนฝูงหรือใครที่เรารู้จักอ่ะเราอยากจะเสี่ยงโชคเออบางทีเราเอาเลขคนตายแล้วกันเผื่อเขาจะให้โชคให้ลาภเรานะคะ เลขคนตายก็ได้นะ ชาวราศี มังกรเองมีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศนะ นะคะ การทำงานที่จะได้ไปร่วมงานกับผู้หญิงนะคะเลือกเดินทางไปกับผู้หญิง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไปกับผู้หญิงไปทำงานต่างประเทศ แล้วส่งผลทำให้ มีลาภผลรายได้ที่ดีเข้าสู่ตัวคุณได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีมังกรใครที่คิดจะไปต่างประเทศมีเกณฑ์จะได้ไปต่างประเทศนะคะ แต่สำหรับใครที่คิดอยากจะมีบุตร ตั้งใจเต็มที่เลยอยากมีลูกไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าตั้งใจแล้วก็อยากจะมีมันไม่ได้ดั่งใจ แต่ถ้าคุณปล่อยมันนะคะ ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ขอเสร็จแล้วเนี่ยอย่าไปใจจดใจจ่ออุ้ยเดือนนี้ท้องหรือยัง เดือนนี้ท้องหรือยัง มันจะไม่ท้องให้เรา เขาเหมือนแกล้งนะคะ คุณขอมาแล้วคุณทำใจสบายๆปล่อยวางซะแล้วคุณจะได้ลูกอย่างไม่คาดคิดนะคะสำหรับใครที่คิดอยากจะมีบุตร ศัตรูมีไหมเอ่ยศัตรูสำหรับชาวราศีมกรนะคะศัตรูเขาบอกว่า <coughs> ให้ระมัดระวังคนที่อ้วนลงพุงตาฉ่ำๆตาปนๆตาฉ่ำๆนะคะหรือเป็นคนเจ้าเสน่ห์พูดจาเอะอะโวยวายผงผางใจนักเลงหน่อยกล้าได้กล้าเสียละเป็นคนเหมือนคนรักพวกพ้องเนี่ย คนเนี้ยจะเป็นศัตรูกับคุณนะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังอย่าไปอยู่ใกล้ชิดหรือถ้ามันจำเป็นที่จะต้องร่วมงานหรือจะต้องใกล้ชิดพูดคุยก็อย่าให้ความไว้วางใจมากจนเกินไปนะคะ สำหรับชาวราศีมกรเองเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณจะนึกถึงครอบครัวมาเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เพราะว่าจิตใจอยู่ที่ครอบครัว กะเอ่อ หรือเป็นคนที่อาจจะ ตัดสินใจเร็ว หรือพูด เกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ คำพูดคำจากับคนในครอบครัวก็ต้องระมัดระวังด้วย แต่คุณเป็นคนรักครอบครัวห่วงใยคนในครอบครัวมากเกินไป เพราะฉะนั้นบางทีคำพูดคำจาที่พูดกับคนในครอบครัว บางทีเขาอาจจะน้อยใจคุณตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ ค่ะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมกรแล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับมาดามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาดามห่างหายไป เจ็ดแปด เดือน ขอกำลังใจหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปออกมานะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ